อาจารย์ครับเป็นตัวแทนครูเก่าอวยพรศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าหน่อยเนื่องในวันปีใหม่ไทย
ก็ ขอบใจนะครับแก้วมันเคยทำคลิปของครูนะแบบนี้แบบไม่มีบท
นี่สดๆเลยอันนี้ก็สดเหมือนกัน
สดๆนะสดๆโอ
ข้อคำอวยขอพรขอพร
ยเอาไปเปิด ครูหัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง
<laughs> ประวัตินี้
เนื่องใน
ไม่ เดี๋ยวก่อนไม่ประวัติครูเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีใครรู้ไงใช่ไหม
ก็ครูก็อันนี้เป็น
ตอนที่เด็ก ถ่าย
นะ
ตอนที่เด็กถ่ายมันแบบ เป็นงานเป็นการเกรง
เป็นประธานชมรมครูเก่านะฮะ
อ่า
ก็อาจารย์วีระท่านก็เสียชีวิตไปจริงๆครูก็อยู่ในตำแหน่ง รองประธานชมรมนะก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร นานกับอาจารย์วีระนะนี่ก็พอ อาจารย์วีระท่านเสียไปก็ครูก็เลย มาทำหน้าที่แทนนะในฐานะประธานชมรม ครูก็ไม่จริงๆแล้วถามว่ามาอยู่ที่นี่ปีอะไรปี 16นะเข้ามาวันที่1มิถุนายน2516
อืม เดี๋ยวไปฟังต่อ
เด็กปากคลอง
เดี๋ยวไปฟังต่อในคลิปนู้น
ใช่ไปมันมีคลิปของครู
<laughs> เออ
ครูเก่าเล่าเรื่อง
ใช่ใช่ใช่แต่วันนี้ขอพรหน่อยขอพรหน่อยเป็นตัวแทน
ไปได้ นะ เด็กปากคลองนะอยู่ที่นี่มาเดินผ่านสวนกุหลาบเนี่ยมาไม่รู้กี่รอบตอนเด็กๆอ่ะนะ ก็ใฝ่ฝันนะก็อยากเป็นครูสวนกุหลาบแล้วก็ได้เป็น นะครับแล้วชีวิตนี้เนี่ยโอ้
สะใจไหม สะใจไหม <laughs> สะใจไหม
ทั้งชีวิตนะคือสวนกุหลาบวิทยาลัย ก็เนื่องใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่นะแม้จะวันที่20 เมษายนก็ถือว่าอยู่ในช่วงปีใหม่ไทยนะครับ ก็กราบอาราธนานะฮะบุญบารมีของหลวงพ่อปู่สวนกุหลาบหลวงพ่อสวนกุหลาบแล้วก็บุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับจงดลบันดาลให้ศิษย์เก่า นะทุกคนทุกรุ่นนะแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันคุณครูเก่าคุณครูปัจจุบันนะฮะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มี อุบัติเหตุและอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับขอให้มีความสุขความเจริญร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
สาธุ <laughs> เดี๋ยวยังไงนะไงอาจารย์
ฮะ
ใครเป็นเซอร์ไพรส์สวนนั่นเป็นไง
ใครเป็นภาษาสุกุหลาบต้องอดทน
ทำไมครับ
นะทำไมเหรอเพราะมันเอาเพื่อนมากกว่าเมีย
มัน ในนามผู้หญิง <laughs>
พอมันไปกับเมียทิ้งเพื่อนเลยเอ้ยทิ้งเมียเอาเพื่อน
อ่า
เรื่องจริง
นี่คือได้ประสบมาตลอดชีวิต
เพราะฉะนั้นใครที่จะไปเป็นภรรยาของศิษย์เก่า ต้องรับให้ได้ถ้ารับได้มีความสุข ถ้ารับไม่ได้ ก็ต้องเลิกกันไป อ่ะ
<laughs>
หลานชายอ่ะ เขาบอกอาจารย์เนี่ยพอนั่นปุ๊บนะแฟนผมอ่ะเขาบอกว่าไม่ให้ไป
สังสรรค์กับเพื่อน
ยุ่งกับเพื่อนไม่ให้ละ
ให้ตัดเพื่อนเลย
ก็เลยบอกหลานสะใภ้ที่มาแจกการ์ดบอกหนู น่าจะเปลี่ยนใจทันนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าหนูรับไม่ได้ หนูก็ต้องเลิกไป
อืม
เพราะว่าเด็กสวนกุหลาบมันเป็นอย่างนี้แหละ แต่มันก็ดูแลนะไม่ดูแลใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้น เราเห็นเลยว่า มันรักเพื่อนจริงๆ ในขณะเดียวกันเขาก็มีความรับผิดชอบแต่ที่พอรับไม่ได้
อ่า
มันก็กลายเป็น เหมือนเราไม่ดูแลเขาถูกไหม
อ่า
มันก็จะไม่ดีตรงนี้
ทิ้ง เมียไปหาเพื่อน
ทิ้งเมียไปหาเพื่อนทิ้งเมียไปหาเพื่อน
ประมาณนั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมดเลย
ไอ้น้อยไงน้อย99
อ๋อ
เมียเขาอะอาจารย์หนูไม่มาหนูไม่อยากมา พอมันมาเจอเพื่อนปุ๊บมันไม่ได้นำด้วยนะมันไปเลย <laughs> มันไปเลย ก็เลยบอกว่าน้อย น้อยไม่ต้องไปยุ่งกับมันน้อยมาหาพี่นี่มาเดินด้วยกัน เนี่ยกันนะใช่ไหมใช่ไหมยอมรับไหม
<laughs> ครับ ครับ <laughs> เป็นเรื่องปกติของเด็กสวนกุหลาบ
ใช่เรื่องปกติของเด็กสวนกุหลาบเนาะแล้วไม่มีใครทำได้แบบนี้
อ่าใช่ไหม
ไม่มีใครทำได้
ถูกต้องครับ
ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ไหมยืนยันครับ
ยืนยันยืนยันถูกต้อง
ใช่พี่ตุ๋ย
ครับ
บอกถ้าใครเป็นสะใภ้สวนต้องอดทน
ครับ
ใช่ไหม <laughs> อาจารย์บอกว่าถ้าทนไม่ได้ก็เลิกไปเถอะนี่ไม่ได้ยูเลยแต่ว่าเตือนด้วยความหวังดี
จริง
เลิกไปเถอะ
ต้องเลิกดูเห็นไหมดูแฟนไอ้มารถไอ้หม
ต้องกลายเป็นเด็กสวนไปด้วยเลย
มารัตอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมใส่เสื้อเด็กสวนเลยนี่
เห็นไหม นี่ไง
สวัสดีครับ แหมไม่มาสวนกุหลาบต้องเจอครับไม่เจอไม่ได้
นี่เอางี้ ผมสวดมนต์ยังอุทิศส่วนกุศลให้พ่อทุกเช้า
อ๋อสาธุครับ
พ่อเขาเป็นครูผม
สวัสดีครับครูครับ เนี่ยรู้จักท่านผอ
ครับ
รักไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นผอสุกุหลาบรุ่นนี้เท่าไหร่ผมไม่แน่ผอก็ต้องมีรุ่นเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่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 
คนที่23หรือไง
ได้
อืม
พ่อออกข้อสอบว่าไงรู้ไหมถูกผิดถูกผิด100 ข้อ อ่านไปอ่านไปถูกหมดทุกข้อที่แสดงว่าท่านเหมือนเขียนตำราให้เนี่ยพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จริยาเหรอ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เขารอฉีดยาอาจารย์
ใช่ครับเชิญฉีดวัคซีนครับ
ไป
นี่จะมาพาอาจารย์ไปฉีดยาละ
ขอประโยคเมื่อกี้อีกทีนะ
ฮะ
พวกนี้อะไรนะ
เอาคืน
แล้วพวกนี้ชอบอะไรนะประโยคเมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
ที่ว่าไอ้พวกนี้ชอบทำให้ครูเจ็บ
ชอบทำให้ครูเจ็บ
เพราะว่า
เพราะว่าเจ็บมาก่อน
<laughs>
สบายดีครับ สบายดีครับสวัสดีขอบคุณครับ
มีเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะครับ มีหมออ่านฟิล์มด้วยครับ
ดีกว่า
เงินมาได้4 ล้าน
ชีวิตสวนกุหลาบที่มาอยู่เป็นไงบ้างอาจารย์ มีอิทธิพลถึงปัจจุบันไหมนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนย้อนก่อนว่าพอต้องมาสวนกุหลาบปุ๊บหนักใจไหมโอ้โหดีดีกว่า
เริ่มต้นจากที่ไม่เคยนึกว่าจะมาเป็นผู้บริหารที่นี่
อ่า
เมื่อได้เป็น ได้รับการต้อนรับที่ห้องเนี่ยห้อง โสตเนี่ย ท่านพ่อสมหมายเป็นคนกล่าวต้อนรับ
อืม
ท่านก็ พูดเต็มที่
<laughs>
จำได้ผมบอกว่าหนึ่ง ผมจะพยายามทำงานที่นี่ อย่างเต็มความสามารถ
อืม
แต่ไม่รับประกันว่ามันจะดีมากน้อยขนาดไหนยังไง แต่อันที่สองผมรับประกันได้ผมทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตที่นี่
อืม
4 ปีที่ทำ ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าผลงานอะไร ก็ได้รับความ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทุกองค์กร ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ประสบสำเร็จไหม ก็อยากกล่าวว่าประสบสำเร็จได้อย่างดียิ่งเพราะที่ยกตัวอย่างได้ มีนักเรียนได้รับรางวัลพระราชทาน
อืม
นักเรียนไปโอลิมปิกเพิ่มมากขึ้น
อืม
จนมีความยากลำบากในการหาสิ่งตอบแทน อาจารย์ภกาวดีพาไปพบคุณหญิงวรรณาท่านก็ช่วยเหลือมาโดยตลอด ด้านอาคารสถานที่ก็ได้มีโอกาสสร้าง อาคาร123 ปีสวนกุหลาบ
อืม
สรุปแล้ว4 ปีที่อยู่ที่นี่ถือว่า ได้ตอบ อย่าเรียกว่าตอบแทนได้ทำงาน ที่สวนกุหลาบอย่างเต็มความสามารถและก็ประสบสำเร็จอย่างไงก็อยู่ที่ชาวสวนกุหลาบ พิจารณา แต่อยากจะบอก ที่ดีที่สุดก็คือ ในฐานะเป็นสวนกุหลาบคนหนึ่งได้รับการต้อนรับได้รับ การหมุนพูดง่ายว่า เป็นสมาชิกสวนกุหลาบ เหมือนคนอื่นทุก
<laughs>
อย่างดียิ่ง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการรักษาพยาบาลตอนนี้คุณหมอที่ดูแลอยู่ที่ศูนย์ที่ศิริราชก็เป็นผู้ปกครองสวนกุหลาบ
อืม
อย่างวันนี้ ก็มาฉีดวัคซีนเนี่ยด้วยความตั้งใจและเต็มใจอย่างยิ่งเพราะว่า มีความเชื่อมั่นว่าศิษย์เก่ามาทำให้คุณครูเขาผมในฐานะครูคนหนึ่งก็ขอบพระคุณอย่างยิ่ง
ครับ ย้อนไปก่อนอาจารย์หนักใจไหมเพราะคุณต้องไปประจำต้องไปอยู่ที่สวนกุหลาบเนี่ยหนักใจไหมคิดหนักไหม
คือไม่รู้เลยว่าจะได้มาที่นี่เพราะไม่ได้เขียนขอย้าย
ในสมัยนั้นน่ะ เอาเหรอ
ไม่ได้เขียนขอย้ายแล้วผมเนี่ยเป็นกรรมการ คนหนึ่งในสสกทมขณะนั้น
อืม
พิจารณาคัดเลือกคนที่มาลงตำแหน่งนี้แต่อยู่ๆแต่งตั้งผมมาโดย
อืม
ผมไม่เคยเขียนขอย้าย
เห็นไหม
เพราะฉะนั้น ถามว่าหนักใจไหม ก็ หนักใจในระดับหนึ่งเพราะถือว่าสวนกุหลาบมีชื่อเสียงอย่างยิ่งอยู่แล้ว แต่ ตั้งใจอย่างยิ่งก็คือจะต้องทำให้สวนกุหลาบไม่ตกต่ำไป กว่าวันที่ผมมารับงาน จะดีขึ้นขนาดไหนอย่างไรอันนี้ไม่รับประกันแต่ต้องไม่ตกต่ำ แล้วมันจริงอย่างที่ตั้งใจหรือไม่ก็ให้ชาวสวนกุหลาบ ประเมินเอา
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากยังระลึกถึงคุณพ่ออยู่เสมอเลย
ครับดูทั่วไทยครับ สภาพนี้มาไม่ต้องทายเลยว่าเป็นยังไง สั่งหรือยัง นอนหรือยังอยู่ <laughs> อีกก็เลย ไปเข้าไปได้ก่อนเย็นเย็นเย็น ดูทั่วไทยครับทุกรุ่นเลี้ยงรุ่นที่ไหนใครตรงที่ไหนมีเหล้าที่นั่นมีพี่ดูก <laughs> เฮ้ยพี่ตุ้ยดูแลหน่อยยังไม่นอนเลย ดูแลหน่อยดูแลหน่อย ยังไม่นอนเลย อย่างที่นอนไหม
ตอบแทนให้ พูดหรือเปล่าไม่รู้เนื่องจากมันสั้นแต่กำเนิด
สวัสดีพี่แก้ว
นะครับ อีกทีอีกทีอีกที
นี่คุณรู้ป่ะฮะ
ไม่
บวชเป็นพระนี่ผมเป็นคนไปเป็นลูกศิษย์นะ
เนี่ยมันชอบเอาประสบการณ์มาไปว่าคนอื่น
เมื่อกี้หมอถามว่าไงนะ
ไม่ต้องไม่เป็นไร
ถูกไหมฮะ
สปอนเซอร์ คือสั้นตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นเลยไม่สามารถทำคำจำกัดความได้ว่าทู่กับสั้น มันต่างกันอย่างไร
หมายถึงเข็มนี่เข็ม
ก็เข็มไง
อ๋อได้ใจนะ
ครับ
ไอ้ตุ๋ยเนี่ย
เมืองมันเอาประธานชมรมครูเก่ามาแซวไม่ได้นะเว้ย
ไอ้ตุ๋ยเนี่ยมันสั้นแต่สั้นแบบไหนนะสั้นแบบเฉียงอ่ะ สั้นแบบเฉียง ไอ้บางคนแม่งบอกคุยยาวยาวยาวไปไหนยาวไปตะเกียบ
รีบลงชื่อ
แล้วคนนี้ล่ะคะสั้นไหมคะ
โอ้อันนี้เขาเรียกยังไม่ทำงาน ยังไม่
จริงเหรอ
เทพว้า
อาจารย์ฉีดเข้า
รอปักเข็มก่อน
เอาแรงๆหนักๆเอาแบบกำแล้วติ้มตำเลยอ่ะ
ต้องถอดของไม่งั้นเดี๋ยวแทงไม่เข้า
แทงไม่เข้า
แทงไม่เข้า
เฮ้ย
กับแทงไม่ออก
ยังไงก็โดนยังไงก็โดน เอาแบบกำแล้วปักเลยอ่ะ
ทำเป็นใจดีสู้เสือนี่สั่นจริงเลย
ไหนดูกล้ามนี้
นู่นคนกล้าม
จะฉีดเข้าไปเนี่ยกล้ามขนาดนี้
เข้าดิ
ฮะ เอาอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยปักเลยนะแบบฉีดวัวควายอ่ะ
ใช่ไหมใครจะเข้าสวนไม่ได้ได้ไม่ได้นี่อยู่ที่
คนนี้นะ
พี่โกเลยนี่นะเพราะนั้นต้องสองเข็ม
มันคุณหมดแล้วคุณนุ้ย
เอาแบบฉีดเนี่ยปักเงี้ย ปัก
อยู่ที่พี่โกเลย
แบบฉีดควาย ฉีดควาย
เก้ายอดเลยเก้า
ต้อง10 เข็มนะเนี่ยตัวนี้
เฮ้ยฉีดได้แล้วนะ
อะไรได้ฉีดได้หมดไม่มีปัญหา อันนี้ไปจับไปส่วนหัวใจมาครับ
เหรอ
102 เส้น ไม่มีปัญหาจบละ
โอ้ดีมากดีมาก
ก็มาฉีดวัคซีนก็ขอเข็มเข้าช้าง
ฮะ
เพราะว่านักโกเขา
เรา
ดูแลกันเนี่ยเด็ก
กลัวเนี่ยไม่กลัวนะกลัวนะเห็นตัวใหญ่ๆจะกลัวเนี่ย
ครับสมัยก่อนหนีโรงเรียนเนี่ยถ้าไม่ได้นักโกนะ
ฮะ
ออกไม่ได้นะเพราะนั้นบอกอาจารย์สุโขด้วย
สมัยนี้ก็ใครเข้าสวนไม่ได้ก็นี่แหละ
ดูน้องดูน้องมันดูแลเหรอ
นี้แหละ
เอ้ยวันนั้นไปเที่ยว
อะไรอะไรเข็มนิดเดียวเอง
พวกหมอมือนิ่มอ่ะ
เออฮะเออ
เออนิ่มจริง
เป็นไงครับเบา
เป็นไงนิ่มไหม
นิ่มนิ่ม
หมอชื่อนิ่ม
นิ่มแต่ยาว
ชื่อนิ่มชื่อนิ่ม เห็นไหมโอเคนะเรียบร้อย ชื่อถูกนะ
ไปไม่เป็นไรดีแล้ว มือนิ่มนะ
นักโกนี่ถีบแม่ง3 เข็มเลย
จะเข้าไหมเนี่ยและก้าวขนาดเนี้ย
เข้า
เดี๋ยว
ลง
ลงชื่อใจเย็น
บอก
นี่
ผมอ่ะ
แล้วก็ไม่อยากไม่นึกว่าเอานวดยังต้องลงชื่อก่อนเอานวดให้เข้าไปเลยไม่ต้อง
ฉีดล่าสุดเมื่อไหร่นานยัง เป็นปีนะ
ปีแล้ว
ปีแล้วมั้ง
ปกติฉีดเขา
ไม่พี่ตุ้ยเห็นตู้จะเดินเข้าตู้เลยยังไม่ได้ต้องเป็นชื่อก่อน
แกถนัด
ปีแล้วอ่ะ
ปีแล้วอ่ะฉีดปีแล้วอ่ะ
6 เดือนที่แล้ว
พร้อมกันนั่นแหละ
อ๋อพร้อมได้
เข้าตู้เย็นเพราะเดี๋ยวมันจะละลายเยอะเสร็จแล้ว
เอออย่างนี้ฉีดได้ไหมฮะ
ผมแม่งจอง
เข็มโดนกระดูกไหมเนี่ย
ดูดิสั่นใหญ่แล้วสั่นใหญ่แล้ว
สั่นโซ่เฮ้ยกลัวเว้ยกลัวเข็ม
คุณไพรัตน์สวัสดีครับ
จริงป่ะ
เขาบอกแล้วกำไดไทยก่อ
ระหว่างเข็มกับกุลเมียดใครน่ากลัวกว่ากัน
ไอ้แหวน อย่าเอ่ยชื่อนางโดยปราศจากความเคารพ
ก็โทรหาผมประจำอ่ะกุลเมียด
ของ
ถามพี่แก้ว
ของสูงอย่า
กลัวใครมากกว่าครับ ระหว่างเข็มกับกุลเมียด
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจิ้มอยู่ เอาหนัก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 
สองสาม
โอ้ยเธอฉีดเจ็บเว้ย
ครูนิ่ง
คุณนิ่งๆค่ะคุณนิ่งๆไง
โอ้ยฉีดเจ็บ
คุณอยากกระดุกคุณอยากกระดุกกระดิก
เจ็บเจ็บเจ็บ ยามันปวดนะคะเหรออ๋อ
เออ
แก้วหมดแล้วเนี่ย
อย่าเก่งอย่าเก่ง
ปวดปวดปวด
ครูเก่งไงครูเก่งปุ๊บเส้นกล้าม
ไม่ตอนที่ฉีดนี่เนี่ยตอนที่มันเดินยาเนี่ยไอตอนที่เขาดึงข้างในโอ้โห สุดที่ในชีวิต เนี่ย ไอตอนดึงไง ตอนดึงเนี่ยเขาก็ต้องฉีดยาชาก่อนโอ้โหยาไอ้นันยาเดินยาแล้วก็ฉีดขาไปนะ ฉีกเนี่ยฉีกคาไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเฮ้ยแต่ดีนะ เก่งอย่างเงี้ยพยาบาลไอ้นักศึกษาแพทย์ มา เอามือไม่จับ จับไม่ปล่อยเลย
สวยด้วย สวย
คนละข้างค่ะจับไว้คนละข้าง
เราศึกษาแพทย์ผู้ชายหรือผู้หญิง นี่
แต่ผู้ชายบอกไม่ต้องจับ
ดูนุ่มนิ่มนะครับ
คุณนี่มองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม
ประวัติเมื่อก่อน
แพ้คนหล่อมีไหม
โอ้โห เติมได้ครับ โอ้โห